อืม จริง
It was at this moment that he knew. He fucked up.
ชิบหายหาห้องแรงนี่เท่าไหร่นะ20 นาที หาห้องธรรมดา4 นาที แล้วใครเขาจะอยากเล่นแรงวะ
อืม
<laughs> ไม่เข้าใจจริงๆ เฮ้ยมาวะ ไอ้เหี้ยไม่ตายอ้าวตายเว้ย <laughs> โอเค เฮ้ยเอาเหรอ เอาใช่ไหมเอาใช่ไหมเอาใช่ไหมบรึม แรงอยู่ เออ เออเอา เอา มาทำไมล่ะพ่อ ใจเย็นใจเย็น ปัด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  โบะ <laughs> เพื่อนผมเยอะกว่าครับ
สองกูเปิดทิ้งไว้เลยนะ
เปิดทิ้งไว้ได้ด้วยเหรอวะ
อะไรอะไร <laughs> เอาตายกันหมดเลยเอา
แค่มึงเริ่มกิ้งกูก็ตายแล้วไอ้โง่ กว่าจะมาได้
แฟดไปทำไมแฟดไปทำไม ตายอยู่ดี ชิบหายแล้วมาสองฝั่งเลยแว็บ ตันสองสวย ไปเลยจ้า เอ้ย มานูนู อยู่นี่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  เออมันต้องงั้นดิวะ เฮ้ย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  โอ้โหเต็มพิกัดเลย เออ อะไรวะ
อาคารเหรอ
เออมันมีวินบล็อกด้วยเหรอ
มีดิ
ไม่รู้ชิบหาย เกือบฆ่ามันได้แล้วปะโถ อุ้ย โอ้ย ชิบหายเรามากันเยอะเกิน เฮ้ย อย่างนั้นก็พาเพื่อนไปด้วยคนหนึ่งอาชานคุงเพื่อนรัก เคลื่อนที่ด้วยวิธีการโผล่ โอ้ยมันเห็น อุ๊ย เวรตลกรรม
เออ
โอ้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  โดนอะไรเนี่ย ปรัด เจอปืนกลอย่างยืดเข้าไป โอ้ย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  ไอชิบหายแล้วใครตามกูมาเนี่ยไม่ได้ดูโอ้ย ขับมัน โอ้ยเล็กไซเล็กไซ เอาสิ เออ เฮ้ยหนูนู่ขี่ม้าส่งเมือง บายเลยนะเพื่อนใจเย็นก่อน โอ้โอ้โอ้ ปรัด
จริง
It was at this moment that he knew. He fucked up.
คนน่ะ
โอ้ยโอ้โห ต่อยกูตายเลยเหรอ แรงจังอ่ะ ลงไป ชิบหายละโดนธนาคาร ปัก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 
Oh shit. Here we go again.
โอ้โห มึงบ้าปะเนี่ย กำลังมาช่วยเพื่อน
ไหนอยู่ ไหนจะไปไหน้
โอ แม่ตัวนี้ โอ้ย
โอ้โหโอ้โห
โอ้โหทำไมเซตมันแรงยังอ่ะ
ต่อ ตรงเลย
เซตมันโคตรแรงเลย ดูดิ ไม่โดนนะชิบหายละ ตัวป่ะอีกตัวป่ะ อันตียังเก็บไว้อยู่นะ เฮ้ยบรัด เฮ้ย ไม่ตายอ้าวตาย <laughs> ผมเก็บอันตีไว้เพื่อนนายโดยเฉพาะ
ตามมาหายตัว
อี สหน่อยไหมล่ะอยู่เนี่ย สหน่อยไหมโอ้โหชุดใหญ่เลยโดนชุดใหญ่เลย <laughs> แฟด สวยเพื่อน
ไม่ต้องงานไม่ต้องแผ่ก็ได้นะเงี้ย
เฮ้ยทีโมมา
โอ้ได้
ปัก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  สวยถึงจะไม่ได้คิวก็ไม่เป็นไร เฮ้ ระวังนะเพื่อน กูไม่มีอันติ กูอีกในคู่ไปเลยอะ
ฆ่ามันเพื่อนฆ่ามัน
skill ไม่พอ
เออ
สรุป skill แม่ง cooldown ไม่ทัน เฮ้ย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  นี่ไงแล้วไปไหนหายไปไหน หายไปไหนแล้ว โอ๊ยอ้าวไม่พ้นนะเด็เพื่อน แม่งมีตัว เข้ามาจิ้มข้างหลัง ปัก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 นี่รองเท้ากันเวทรองเท้ากันเวท สวยหายแล้วเบียโก้ ป้อมกูแหก ทำมันไม่เป็นไร ถือว่าป้อมกูจัดการของกูไปแล้ว โอ้โหอย่างแรง สับหัวโยกเลยอะ อุ้ย อุ้ย หัวเหม่งเลยเบียโก้กู
โกโก้คันไอ้เหี้ย
ผมล่วง เดินลุยแม่งเลยแล้วกันมาดิ มาดิ มาดิ มาดิมาดิ เฮ้ยสวย โบะ โบะอ่ะโบะ
ทำไมกูทุบไม่ตายอีกแล้ว
ปัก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  ไม่ได้แก มันทุบแรงอ่ะ เอาดิเอาดิทุบดิ
เหี้ยบินเป็นผึ้งอะ
ก็มันเป็นพึ่งไงเฮ้ย last shot
เหี้ยบิน
last shot
เออ บินเต็มพิกัดอะเชี่ย
มั่วมั่วมั่ว มั่วมั่วฮะตายไม่รู้เรื่องนะ ตายไม่รู้เรื่องนะ ตายไม่รู้เรื่องนะตายไม่รู้เรื่อง
สวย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 
ดูดีๆอันไหนลูกบอลอันไหนลูกระเบิดอ่ะ เฮ้ยเวียกี้ ทำอะไรเพื่อนกูมึงทำอะไรเพื่อนกูฮะ
อุ้ยสัตว์แม่งกระโดดมา กูตั้งใจง้างแม่งเลย
อะไร อะไร
อุ้ ย ไป 20
เกือบอยู่แล้ว แม่งโดดไปโดดมา เอ้ามั่วนี่มั่วนี่เดินมั่วนี่ ลุยเหรอลุยเหรอ มามามาถ้าลุยก็ลุยด้วย เออ อุ้ย อ้าว อ้าวอ้าว ว่าจะคีปแม่งดันว่ะ เฮ้ยไซออนพิมพ์อะไรเอ่ย เฮ้ยยอมแพ้แล้ว เย่